ชูวิทย์บอกใบ้ตม.รวยอู้ฟู่อยู่คอนโดหรูหลังสวน โยงมูลนิธิผีออกวีซ่าจีนเทานายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ลุยแฉต่อเนื่องปมเจ้าหน้าที่ตำรวจเอี่ยวตู้ห่าวทุนจีนสีเทาล่าสุดวันที่ สิบสาม ธันวาคมได้เดินทางไปให้การกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยมีพลตำรวจโทวีระจิระวีระรองจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบโดยนายชูวิทย์เปิดเผยว่าในวันนี้เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติการที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกสี่ มีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สี่ และ ห้า มีความเชื่อมโยงกับมูลนิธิผีสมาคมเถื่อนในการออกวีซ่านักศึกษาไปแล้วกว่า เจ็ดพัน คนโดยเฉพาะในจังหวัดขอนแก่นมีมากถึง สามพัน คนและเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติกรรมในลักษณะนี้อีกหลายพื้นที่ทั้งนี้ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่ตม.ถึงไม่สงสัยทำไมมูลนิธิผีถึงมีการขอออกวีซ่าจำนวนมากรวมถึงกระทรวงมหาดไทยมีการตรวจสอบบ้างหรือไม่มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคนหนึ่งรับราชการไม่กี่ปีแต่มีรถหรูปอร์เช่มีคอนโดอยู่ย่านหลังสวนทำไมถึงมีทรัพย์สินเหล่านี้อีกทั้งก่อนมาพบจเรตำรวจแห่งชาติมีบุคคลติดต่อมาเพื่อขอละเว้นส่งรายชื่อในการตรวจสอบซึ่งเรื่องนี้ตนเองมองว่าไม่สามารถละเว้นได้พร้อมเดินหน้าเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยไม่ละเว้นถึงจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นเดียวกันกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.ก็ตามยิ่งต้องให้ตรวจสอบเพราะเคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ว่าจะเอาผิดโดยไม่ละเว้นสำหรับการสอบปากคำของนายชูวิทย์ครั้งนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะสอบในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดทางวินัยกลวิธีการขออยู่เมืองไทยระยะยาวของกลุ่มคนจีนที่เดินทางเข้ามาแฝงตัวทำธุรกิจสีเทาในไทยวิธีการแปลงวีซ่าจากนักท่องเที่ยวผ่านทางมูลนิธิบางแห่งมีเจ้าหน้าที่รู้เห็นหรือมีใครเกี่ยวข้องบ้างรวมถึงมีใครเรียกรับเงินหรือไม่ตามกล่าวอ้างหากพยานหลักฐานพาดพิงไปถึงใครจะเรียกมาสอบไม่เว้นแม้จะเป็นระดับนายพลนอกจากนี้จะเดินทางลงพื้นที่บกตมสี่และบกตมห้าเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยผบตร.กำชับให้เราเสร็จภายใน สิบห้า วันและหากพบว่าเจ้าหน้าที่มีความเกี่ยวข้องจริงจะมีโทษทางวินัยร้ายแรงสุดคือไล่ออกจากราชการขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ